รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาช
มืออาชี
ี
พ
พ พบกันเป็นประจำเลยนะครับ ทุกๆวัน
ค่ะ อังคารค่ะ
อังคารแบบนี้นะฮะทางททบห้า
ใช่แล้วเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบโดยประมาณค่ะ
อยู่กับผม khem.monthon ครับ
และน้องมุกค่ะ
ไม่ใช่สิ อยู่กับผมสิงโตนำโชคครับ
ไม่ใช่โอ้ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันเลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมเดือนแห่งความรักของคุณแม่ด้วยนี
ใช่แล้วค่ะ อ้าว ค่ะนี่เอง
่ ผ่านมาแป๊บเดียววันแม่อีกหนึ่งปีแล้ว ปีที่แล้วพี่ยังสนุกสนานกับการพาคุณแม่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยู่เลยน้องมุก
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วปีนี้พี่เข้มจะพาคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนมั่งคะ
คิดว่าอาจจะมาที่นี่ นั่นก็คือที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองนะเพราะว่าที่นี่นอกจากจะมีองค์พระสวยๆต่างๆ
วัดสมานรัตนารามค่ะ ใช่แล้ว
ให้เราได้ร่วมทำบุญนะฮะไปสักการะขอพรแล้ว
ค่ะ
ยังมีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตอยู่กับสิงโตนำโชคก่อนแล้วน้องมุกจะพาคุณผู้ชมไปไหนก็ตามสบายแล้วกันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับช่วงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กับธรรมอริยชนค่ะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม ยังปล่อยให้ตัวฉันไป
สนับสนุนธรรมอริยชนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงธรรมอริยชนที่มุ่งหาบุคคลต้นแบบ ผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจ และเห็นเครื่องบินเยอะขนาดนี้คงเดาได้ไม่ยากใช่ไหมคะ ว่าอริยชนต้นแบบของเราทำอาชีพอะไร ตามมาพบกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับอริยชนต้นแบบของเรานะคะ ปัจจุบันท่านเป็นกัปตันของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ซึ่งก็คือกัปตันณนาวีกัลยาณมิตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ปั๊มนะคะ พี่ปั๊มคะแอนทราบมาว่าตอนเด็กๆพี่ปั๊มอยากเป็นทหารเรือมาก และพี่ปั๊มก็ทำตามความฝันจนได้เป็นทหารเรืออย่างที่ตั้งใจไว้ แต่เหตุใดชีวิตถึงผกผันมาเป็นนักบินได้คะ
ครับความตั้งใจความหวังความฝันนะครับในแต่ละช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็เป็นไปตามสภาพแวดล้อมและเหตุปัจจัยในขณะนั้นนะครับ พอเรามีอายุมากขึ้น ผ่านโรคมามากขึ้น สิ่งต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดูชีวิตของทุกๆคนก็จะเป็นแบบนี้เป็นไปตามธรรมชาตินี้เหมือนกันหมดนะครับสำหรับอาชีพนักบินสำหรับพี่เนี่ยเป็นอาชีพที่ดี เพราะมีรายได้ที่ดีเลี้ยงชีพได้ แล้วก็มีวันทำงานวันหยุด ซึ่งค่อนข้างแน่นอนครับตามตาราง ทำให้พี่สามารถวางแผนทำกิจกรรมอื่นๆได้ตามสมควรเลยครับ
ค่ะ งั้นแสดงว่าการที่มีอาชีพที่ดีก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วใช่ไหมคะ
ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับการที่เราได้อาชีพที่ดีแล้วนี่ มันก็ยังต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเช่นความสำเร็จความล้มเหลว ความทุกข์ความสุขความพอใจไม่พอใจในอาชีพนั้นอยู่ดีนะครับ ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องมี แนวทางอะไรบางอย่างมาเป็นเครื่องช่วยในการดำเนินชีวิตของเราครับ
ค่ะ แล้วแนวทางในการดำเนินชีวิตของพี่ปั๊มคืออะไรคะ
แนวทางในการดำเนินชีวิตในโลกนี้มันมีหลายอย่างนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล และโดยส่วนตัวแล้วพี่ ศรัทธาและเชื่อที่จะศึกษาปฏิบัติ ตามคำสอน ของพระพุทธเจ้าโดยตรงซึ่งก็เรียกว่าพุทธวจนะณปัจจุบันนี้พี่ก็ตั้งเจตนาว่าพี่จะปฏิบัติตามแนวทางนี้อย่างเดียวเท่านั้นเลยครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นแนวคิดของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอีกผู้หนึ่งนะคะ ซึ่งมีหลักการคิดและหลักการดำเนินชีวิตตามความเชื่อและความศรัทธาของตนอย่างชัดเจน คงจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณอริยชนต้นแบบของเราในวันนี้นะคะ กัปตันณนาวีกัลยาณมิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนรายการ และกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือน ในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ทำอริยชนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โอ้ยโอ้ยน้องมุกน้องมุกช่วยด้วยช่วยช่วยด้วย
คะ อ่ะ พี่เข้มา
สิงโตนำโชคกัดหัว
สิ พี่เข้มสิงโตฟันผุหมดแล้วอะพี่เข้มออกมาเลย
ฮะ
สิงโตฟันผุหมดแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ไม่เป็นห่วงพี่เลย
ฮะ ไม่
เป็นห่วงสิงโต
ค่ะสิงโตฟันผุหมดเนาะเนี่ยเดี๋ยวฟันหักแล้วพี่เข้มเอาหัวออกมาเร็วๆ
อารมณ์เสียนึกว่าจะเป็นห่วงเราที่ได้เป็นห่วงสิงโตนำโชค
เดี๋ยวฟันผุ
แต่ว่าน้องมุกตอนนี้พี่เข้มเริ่มหิวแล้วอ่ะอยากจะหาอะไรอร่อยๆรับประทานแล้ว
ค่ะ อ่ะ ค่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวน้องมุกจะพาพี่เข้มไปรู้จักกับวิธีทำขนมอบค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะใช่แล้ว
พี่จะทำไม่เป็นหรอก
อ่ะงั้นต้องไปดู
ไปดูแล้วกัน
ค่ะ <laughs> ในช่วงโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะ
จริงนะงั้นไปดีกว่าครับหิว
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะ วันนี้นะคะวันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของขนมอบนานาชาติชั้นล่างนะคะที่ coffee shop เล็กๆของเราค่ะเราจะมีขนมให้คุณผู้ชมได้ชมมากมายเลยนะคะอร่อยอร่อยหลายอย่างเลยค่ะอย่างเช่นตัวนี้นะคะอันนี้เรียกว่าบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะเป็นเค้กที่ไม่มีแป้งเลยค่ะอร่อยมากๆค่ะต่อไปนะคะจะมีเค้กอีกตัวหนึ่งตัวนี้ไม่มีแป้งเช่นกันนะคะเพราะว่าขณะนี้ทุกคนก็กลัวอ้วนกันใช่ไหมคะตัวนี้ก็เรียกว่าเค้กสเปนค่ะเป็นเค้กที่มีชื่อเสียงของประเทศฟิลิปปินส์มากๆเลยค่ะประกอบไปด้วยอัลมอนด์นะคะแล้วก็ครีมนิวยอร์ก icing ใส่เข้าไปนะคะจะมีรสชาติหวานมันแต่ไม่หวานมากเกินนะคะถ้าคุณจะทานให้อร่อยมากๆต้องแช่ช่องแข็งค่ะอันนี้คือหลักสูตรเค้กที่จริงแล้วจะมีทั้งหมดเนี่ยหกหลักสูตรค่ะภายในหนึ่งวันจบเลยค่ะต่อไปก็จะเป็นหลักสูตรที่อยากจะแนะนำมากเลยค่ะคือหลักสูตรคุกกี้คุกกี้ที่เราทำในวันนี้นะคะก็คือซีเรียลคอนเฟกช็อกโกแลตชิพคุกกี้ค่ะก็ใส่แป้งทั้งสองชนิดนี้ลงไปเลยคือแป้งสาลีนะคะบัวหิมะกับแป้งขนมปังตรายานอวกาศค่ะจากนั้นเราก็ใส่โซดาผงฟูลงไปค่ะเราร่อนส่วนผสมอันนี้นะคะให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราก็จะตีเนยสดนะคะเนยสดลาวารี่นะคะ ก็น้ำตาลป่นนะคะก็เกลือค่ะนำส่วนผสมทั้งสามชนิดนี้นะคะนำไปเข้าเครื่องตีโดยใช้ที่ตีรูปใบไม้ค่ะตีด้วยความเร็วต่ำประมาณครึ่งนาทีนะคะจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางค่ะ ใช้เวลาการตีประมาณห้านาทีเท่านั้นนะคะ เมื่อตีครบเวลาเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะก็ใส่ธัญพืชลงไปนะคะช็อกโกแลตชิพคอนเฟลกก็ใส่น้ำหอมวานิลานมเนยไปหน่อยค่ะ ถ้าหลังจากเราตีเสร็จเรียบร้อยเราก็นำเอาธัญพืชที่เราชอบเนี่ยค่ะมีคอนเฟลกข้าวโอ๊ตช็อกโกแลตชิพเนี่ยมาคลุกให้เข้ากันนะคะถ้าอยากให้ติดเยอะต้องคลุกด้วยไข่ขาวค่ะ ในหลักสูตรก็จะมีคุกกี้นะคะ คุกกี้เนยฮอลแลนด์ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ คุกกี้ raisin แอลมอนด์ คุกกี้ soft chocolate oatmeal นะคะ คุกกี้คอร์นเฟลกมีมากค่ะแต่เราจะจัดให้เป็นหลักสูตรย่อย สิบ ชนิดก็มี หก ชนิดก็มีหรือจะเรียนพิเศษเป็นอย่างๆก็ได้ค่ะ แค่วันเดียวคุณสามารถทำได้ถึง หก ชนิด แล้วก็รับประกันได้ว่าทำได้แน่นอนนะคะ ให้ลงมือทำเองเลยค่ะถ้าหากว่าสนใจและอยากเรียนนะคะ โทรมาจองได้เลยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง เก้า สาม ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก หก สาม ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อังอังอังกินข้าวตังไส้กะปิโดราเอมอง
ฮะฮะอย่าเพิ่งนะคะ มันคือเพลงของโดเรมอนเหรอ
โดเรมอนไงครับ
อ้าวทำไมที่หนูฟังมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ
อังอังอังกินข้าวตังไส้กะปิ
ฮะ
โดราเอมอนนี่
นี่มันคือภาคไหนหนูไม่เคยฟังแบบนี้อ่ะ
แปลเป็นภาษาไทยแล้ว
อ๋อเวอร์ชันไทย
ใช่กินข้าวตังหน้ากะปิเออ
อ๋อโอ้ โอเคค่ะ เออ
โดราเอมอนนี่
ไหนร้อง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 อีกรอบ
อังอังอังกินข้าวตังหน้ากะปิ
อ๋อ
โดราเอมอน
<laughs> โอเคค่ะ
หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยเห็นพระแล้วบางคนจะเครียดจะซีเรียสไง
อ๋อจะแบบเกรงเออค่ะ
ก็เลยเป็นกลยุทธ์ นี่ไงก็เลยทำเป็นตุ๊กตงตุ๊กตาแบบนี้เพื่อเวลาเด็กหนูๆเห็นเนี่ยก็จะเข้ามาจับมากอดมาถ่ายรูป
อ๋ อ ค่ะ อ๋ อ
เป็นกุศโลบายเป็นกระปุกออมสินอย่างนี้น่ารักไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจในรายการกันต่อก่อนดีกว่าครับ
น่ารัก ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อังอังอังกินข้าวตังกินข้าวตังหน้ากะปิโดเรมอน
อ่า ทำไมร้องสามรอบไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันสักรอบ
วันนี้ภารกิจรักโลกพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมในโครงการอาสาช่วยปลูกปะการังเพื่อฟื้นฟูแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามแนวทางพ่อหลวง ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อรณรงค์ช่วยอนุรักษ์ปะการังชายฝั่งจากสถิติในช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเราพบว่าแนวปะการังชายฝั่งได้เสื่อมสภาพล้มตายลงเป็นจำนวนมากโดยมีสาเหตุหลักๆก็คือการทำประมงน้ำตื้น
เราต้องการให้ ผู้คนที่สนใจเนาะมาได้เรียนรู้แล้วก็มารู้ระบบนิเวศที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมามันมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากปะการังเนี่ยเกิดการฟอกขาวแล้วตายไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียที่ทิ้งลงมาหรือว่าขยะที่ลงมาในทะเลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากและวันนี้เราทำโครงการที่จะฟื้นฟูตรงนั้นขึ้นมาเมื่อก่อนมีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยแต่พอเริ่มปลูกปะการังปุ๊บคนก็เริ่มไม่ทิ้งทำให้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงตรงนี้ก็เลยอยากชวนอาสาสมัครและก็เพื่อนๆนะครับผู้ที่สนใจเรื่องการอนุรักษ์นะครับมาเรียนรู้วันนี้เราจะพาทุกคนลงดำน้ำแล้วก็เรียนรู้ตามแนวเส้นเชือกโดยระหว่างทางจะมีกิ่งปะการังที่ปลูกไว้แล้วเนี่ยอยู่ตามใต้ท้องทะเลนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ดำน้ำไปก็จะเห็นปะการังที่กำลังฟื้นฟูที่กำลังเกิดขึ้นมาใหม่
ดังนั้นกิจกรรมอาสาช่วยปลูกปะการังเพื่อฟื้นฟูแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามแนวทางพ่อหลวงจึงเกิดขึ้นโดยทางกลุ่มบ้านดินไทยเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจถึงคุณประโยชน์ของการปลูกปะการังเพื่อปลูกสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการปลูกปะการังการรักษาสมดุลในระบบนิเวศอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่สืบไป
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อ่าน้ำมุกเดี๋ยวโยนพร้อมกันนะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามโยนให้เข้าปาก
เอาเอาโยนเข้าปากเหรอ
หนึ่งสองสามวุบเอ้ยเข้าอ่ะ
ว้าไม่เข้าอ่ะ อ้าว
ว้ายไอ้ไปไกลคนละที่เลยนี่คุณผู้ชมผมกำลัง
โห มา
โยนเหรียญเขาเรียกว่าโยนเหรียญเสี่ยงทายโยนเหรียญเพื่อเสี่ยงทายนี่คือปลาบู่ทอง
อ๋อ อ่า จริงๆรู้ป่ะทำไมหนูโยนไม่เข้าปากปลา
ทำไมครับ
เพราะว่าหนูต้องการจะโยนเหรียญเนี่ยไปเข้าปากปลาที่อยู่ในนู้น
เอ๊ะเหรอ
ใช่อ่ะอ่าใช่ แล้วมันก็เข้าด้วยค่ะ
เหรออืมนะสงสารแต่แม่ปลาบูนี่คือปลาบูทองเพื่อให้กับนะฮะคนที่มาเที่ยวที่วัดสมานเนี่ยได้มา
<laughs> ค่ะ อ่ะ ค่ะ เสี่ยงโชคกันเออโยนแล้วก็อธิษฐานค่ะ
เสี่ยงโชค แล้วก็ทำบุญ อธิษฐานกันนะฮะก็มีความเชื่อว่าจะโชคดี
อืมค่ะ
ร่ำรวยมั่งมีสีสุขอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องการทำบุญ
อืม
อยากจะพาน้องไปทำความเข้าใจกับเรื่องราวของธรรมะ
โอ้ค่ะ
แต่ไม่ใช่ธรรมะที่เครียดไง
อ๋อ เป็นยังไงอะคะธรรมะไม่เครียด
เป็นธรรมะที่เป็นคติธรรมสอนใจที่แบบฟังส้บายไม่ยากไม่ซีเรียสใครๆก็ฟังได้แล้วก็ทำได้ด้วย
โอ ค่ะ อืม ค่ะ
กับช่วงนี้เลยครับคติธรรมสอนใจซึ่งก็ได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยจาก
ค่ะ
ท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณครับเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมือง
จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องแล้วพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะไปรับสิ่งดีๆพร้อมกันงั้นเราไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไปเลยครับ
ขอเจริญพรซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้กับวันแม่แห่งชาติก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาซึ่งในส่วนของวันดังกล่าวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัน สำคัญทางชาติอีกวันหนึ่งแล้วก็เป็นวันที่ให้ความสำคัญเกี่ยวเกี่ยวกับแม่เป็นกรณีพิเศษซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็อยากจะฝากไว้แก่ท่านผู้ที่ มีแม่ทุกคนเพราะทุกคนเกิดมาในโลกนี้ก็คงต้องมีแม่ถ้าไม่มีแม่คงเกิดมาไม่ได้ฉะนั้นความสำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าแม่เนี่ยยิ่งใหญ่มากเช่นแม่บ้านแม่ทัพ แม่พระธรณีแม่คงคาต่างๆเนี่ยคือจะเอาคำว่าแม่นั้นขึ้นก่อนทั้งสิ้นฉะนั้นคำว่าแม่เนี่ยคือเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคง ฉะนั้นการที่เรามา เกิดมาเป็นคนนั้นเมื่อเรามีแม่แล้วมีบิดามารดาก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่านเหล่านั้นเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรง ยกข้อธรรมขึ้นไว้ว่าบุพการีกตัญญูกตเวทีเป็นบุคคลสองประการนี้หาได้ยากยิ่งในโลกบุคคลผู้ขึ้นชื่อว่าบุพการีเนี่ยก็คือบุคคลผู้ทำการอุปการะคือได้เลี้ยงดูและก็ ส่งเสียช่วยเหลือ ต่างๆโดยไม่มีการคิดเรื่องของการตอบแทนคือทำโดยไม่หวังผลตอบแทนทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์อันนี้ก็หมายความว่าท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นบุคคลถ้าหากว่าจะให้สมบูรณ์จะให้เป็นคนโดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากก็คือต้องมีความกตัญญูกตเวทีคือเป็นการตอบแทนแก่บุคคลผู้มีอุปการะ บุพการีเหล่านั้นว่าท่านนั้นเป็นผู้มีคุณแก่เราเราก็ควรระลึกถึงท่านแม้ท่านไม่เอ่ยปากเราก็ต้องรู้ถึงคุณว่าท่านนั้นได้ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูเรามาด้วยความยากลำบากมากไม่ใช่ว่าเลี้ยงยามเมื่อยามเราเอ่อออกมาแล้วในท้องในครรภ์เมื่อเราตั้งท้องแล้วก็ต้องเอ่อแม่ก็ประคับประคบประคบประหงมด้วยประการต่างๆอดเปรี้ยวเอ่อไว้กินหวานก็คือต้องอดทนต่อความอยากด้วยคือจะกินตามใจปากนั้นไม่ได้ฉะนั้นท่านก็ต้องดูแลเราตั้งแต่อยู่ในท้องเมื่อออกมาแล้วก็ยังต้องเอ่อประคบประหงมจนเด็กนั้นมีความลูกนั้นมีความแข็งแรงเมื่อมีความแข็งแรงมีสติปัญญาก็ส่งเสริมให้เล่าเรียนจนให้มีครอบครัวคือดูแลตลอดไม่ว่าจะมีครอบครัวแล้วก็ยังห่วงใยอยู่ไม่จบไม่สิ้นตลอด ตลอดเท่าชีวิตของตนที่จะมีอยู่ฉะนั้นแม่เนี่ยจึงเป็นผู้ที่มีคุณแล้วก็ดูแลอุปการะ เสมอว่าเป็นพระพรหมแห่งบุตรแล้วก็เป็นพระในบ้านอันดับหนึ่งทีเดียวฉะนั้นการที่เรานั้นได้มีทั้งพรหมทั้งพระอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ควรระลึกถึงในความข้อนี้ก่อนที่เรานั้นจะไปทำงานเราก็ควรไหว้พระในบ้านเสียก่อน ฉะนั้นการที่เรานั้นระลึกถึงคุณงามความดีความเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราและเราทำการตอบแทนท่าน ก็คือถึงวันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยถือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้คิดไม่ได้คำนึงถึงว่าความสำคัญแห่งความเป็นแม่นั้นเราจะต้องตอบแทนท่านก็ควรเริ่มเสียวันนี้และก็ควร ปลูกจิตสำนึกของทุกๆคนให้ระลึกถึงคุณแห่งความเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราก็คือคุณบิดามารดาเนี่ยสำคัญ ซึ่งการถือโอกาสในวัน สิบสอง สิงหานี้ทุกคนนั้นก็มักนิยมในการที่จะนำ ดอกมะลิคือเป็นสัญลักษณ์แห่งวันแม่นั้นนำไปมอบให้แก่แม่เป็นพวงมาลัยสักช่อหนึ่งสักดอกหนึ่งอันนี้ก็ถือว่ายังความชุ่มชื่นจิตใจแก่ผู้เป็นแม่ของเราแล้ว ฉะนั้นการที่เรามาทำบุญในวันแม่หรือมาทำกิจกรรมพิเศษเนื่องในวันแม่นี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีอันจะเป็นเครื่องหมายให้นำพาให้ความ เจริญรุ่งเรืองแก่ตัวของเราและก็ครอบครัวของเราแล้วก็แก่ประเทศชาติด้วยฉะนั้นอาตมาก็ขอฝากไว้ในวันนี้ว่าเราทุกคนนั้นขอให้ระลึกถึงในวันแม่แล้วก็ตอบแทนแม่ด้วยการทำทำคุณงามความดีให้มากก็จะเป็นประโยชน์เป็นความเจริญรุ่งเรืองแก่ทุกๆคนก็ขอเจริญพรฝากไว้
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
สิงหาคมแล้วน้องมุกเดือนแห่งความรักของลูกๆกับคุณแม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งสัปดาห์หน้าเราอาจจะไม่ได้พบกันเพราะว่าเป็นเราจะปล่อยให้ทุกคนไปหาความรักพาคุณแม่ไปทานข้าวไปเที่ยวต่างๆครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ให้แบบพาครอบครัวไปเที่ยวในที่ต่างๆ แล้วพาคุณแม่ทำอะไรดีๆให้คุณแม่เนาะ
คงต้องกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปและในครั้งหน้าเลยแล้วกันนะแต่ว่าวันนี้ขอบคุณก่อนแล้วกันสถานที่แบบนี้โอ้โหข้างหลัง
ค่ะ ในครั้งหน้าค่ะ ค่ะสวยๆโออาอลังการเนาะ
เราอยู่กันที่
วัดสมานรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
และจุดนี้ก็เป็นจุดที่นะฮะน้องๆหนูๆโดยเฉพาะเด็กๆตัวเล็กจะชอบมากเพราะว่าเราจะมีเป็นหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วก็จะมีซูเปอร์แมนมีสไปเดอร์แมนโอ้เต็มไปหมดเลยนะฮะใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาไหว้พระมาสักการะแล้วก็แวะมาถ่ายรูป
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มาพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปอะไรตอนนี้
ใช่แล้วนะฮะวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผม
ค่ะ
khem.monthon พร้อมน้องมุก
ค่ะ
ลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอตั้งหน่อย